เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ที่จะได้ร่วมรำบูชาพระธาตุยาคูที่บริเวณด้านหน้าแถวของนางรำนะครับ เหมือนเมื่อตอนที่ซ้อมนะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญนักแสดงด้วยนะครับ แล้วก็แม่ไก่นะครับแม่ครูทุกท่านนะครับ ด้านบนเวทีครับ
อำเภอดอนจานนำโดยท่านนายอำเภอสุลาวันอนุวัฒน์พงษ์พันธ์นายอำเภอดอนจานในชุดลายผ้าอัตลักษณ์ประจำถิ่นอำเภอดอนจานด้วยผ้าลายอัตลักษณ์ผ้ามัดหมี่ขีมีขั้นลายหน้าหัวจุ้มพร้อมด้วยส่วนราชการทุกส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 5 แห่งตามคำขวัญที่บอกว่าเมืองดอนจานพุทธสถานหลวงปู่ใหญ่น้ำตกไหลถ้ำใส่ย้อยอ้อยหวานจาก
ลายเสื้อตามแบบของผู้ไทยกาฬสินธุ์นะครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจผู้บริหารสถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 5 แห่งนะครับ และก็ชาวอำเภอฆ้องชัยครับ ในคำขวัญของอำเภอฆ้องชัยที่ว่าเมืองฆ้องชัยโบราณ แดนโครงการเมืองสหกรณ์ถิ่นเก่าก่อนบุญคูณลานแหล่งตำนานเลิงไก่โอ่งครับ
นั่นคือความยิ่งใหญ่ ของขบวนสุดท้าย